สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ pWutGamer นะครับ วันนี้จะมาโชว์วิธีเก็บ philanemo mushroom นะครับ ไปดูซิว่าจะอยู่ตรงไหน ให้เพื่อนๆวาร์ปมาที่เมืองมอนสตาร์ดนะครับ เห็ดพวกนี้จะขึ้นอยู่ตามบ้านนะครับที่มีเถาวัลย์ ที่เห็นอยู่ในวิดีโอเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็ลองหาดูนะตามบ้าน ขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลย ผมเจออยู่ประมาณ 20 กว่าอันนะ แต่อาจจะมีมากกว่านั้นนะ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกด Like กด subscribe ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ Have fun everybody. Bye bye. จุ๊บจุ๊บ.